ทำไมทหารเวียดกงหรือทหารเวียดนามเหนือหลายคนถึงกลัวเรือแบบนี้ของอเมริกาในสงครามเวียดนาม และเรือแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ เรือแบบนี้เรียกว่าเรือ Patrol Boat นะครับ หรือมีตัวย่อว่า PBR นะครับ เอาง่ายๆมันก็คือเรือลาดตระเวนนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรือแบบนี้เนี่ยมักจะติดอาวุธหนักแบบปืนกลคู่ขนาดจุดห้าศูนย์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นปืนกลที่มีพลานุภาพในการทำลายล้างที่สูงมากนะครับ ที่สำคัญมักจะมาพร้อมกับเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เรียกได้ว่ายิงใส่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ก็แหลกเป็นจุณนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเรือลาดตระเวนหลายลำในสงครามเวียดนามยังติดปืนแบบ flamethrower นะครับ สามารถยิงได้จากระยะไกลอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วเรือแบบนี้เนี่ยจะใช้ในปฏิบัติการหน่วยรบพิเศษนะครับ หรือในการถอนกำลังทางทหารนะครับ เมื่อเรือแบบนี้ไปถึงเนี่ยทหารเวียดกงต้องเจอกับอาวุธหนักแบบที่กล่าวมานะครับทำให้เมื่อเห็นเรือแบบนี้เนี่ยจะรู้ได้เลยว่าต้องเจอกับอาวุธหนักหลายรูปแบบนะครับ